เฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมันมีคนให้ความสำคัญกับ K-culture เยอะมาก K-pop K-drama แต่ทำไมไม่มีใครทำร้านอาหารเกาหลีที่ยกระดับอาหารของมันขึ้นมา หรือ present อาหารขึ้นมาในระดับที่สูงขึ้น มากกว่าปิ้งย่างต๊อกบกกิมาม่ารามยอง แก่นของมันเลยจริงๆ ก็คือความ healthy ทำให้สุขภาพดี เพราะว่าเขาบอกว่าอาหารของเกาหลีเนี่ยจะเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปในไม่ว่าจะในด้านร่างกายหรือด้านจิตวิญญาณ Juksunchae มันมีความหมายว่าการเริ่มต้นที่ดี
Nice chewy.
Yeah, the rice like the perfectly cooked. สวัสดีครับทุกคนชาว Sauce เรื่องราวกินได้นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์อาหารต่างประเทศอีกแล้วครับ หลังจากที่เราไปกินอาหารเนปาลกินอาหารพม่ามาแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารเกาหลีครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเกาหลีทุกคนอาจจะคิดถึงพวกไก่ทอด อาจจะคิดถึงต๊อกบกกีใช่ไหมแต่วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเกาหลี Chef's Table กัน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Woodbury Common นะครับเราจะไปกินร้านที่ชื่อว่า Juksunchae กันครับ Juksunchae Korean Fine Dining ไปเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 안녕하세요.
กัปตันครับ สวัสดีครับเชฟเฮนรี่ Good to see you.
Yes, nice to meet you.
Nice to see you too.
My name is Henry Lee. I'm the chef here at Juksunchae.
นารวิทย์ลิมลหพันธ์ครับเจ้าของร้าน Juksunchae ครับ จริงๆ เราเริ่มเข้าสู่วงการอาหารเกาหลีจริงๆเนี่ยเป็นความสนใจส่วนตัวมากกว่า ว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมันมีคนให้ความสำคัญกับ K-culture เยอะมาก K-pop K-drama แต่ทำไมไม่มีใครทำร้านอาหารเกาหลีที่ยกระดับอาหารของมันขึ้นมา หรือ present อาหารขึ้นมาในระดับที่สูงขึ้น มากกว่าปิ้งย่างต๊อกบกกิมาม่ารามยองอะไรแบบเนี้ยครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำร้าน Juksunchae ขึ้นมา
Korean cuisine was always on my mind. I've always wanted to cook Korean because that's my culture, that's my tradition. Cook with my mom, cook with my dad, my family all together. But Korean cuisine at the time when I was growing up wasn't anything big. It was just us cooking at home for ourselves. We never expected Korean culture or anything Korean, K-pop, K-drama, the economy to be the way it is now.
ก่อนที่เขาจะมาทำอาหารเกาหลีเนาะเขาก็ได้ทำอาหารอิตาเลียนอาหารนานาชาติชาติอื่นมาก่อน แต่ใจของเขาเองจริงๆเนี่ยอยากจะกลับเข้ามาทำอาหารเกาหลีมาก อาหารเกาหลีสมัยก่อนมันเป็นแค่อาหารที่แบบคุณยายคุณแม่ทำให้เรากินกันเอง ไม่ได้มีอะไรหวือหวาไปมากกว่านั้นทางเราก็เลยคิดปรารถนาที่จะทำอะไรที่มันยกระดับสูงขึ้นมากกว่า และเขาเองก็อยากจะทำอะไรที่มัน unique น่าตื่นตาตื่นใจใน Southeast Asia ทั้งหมด
Because omakase is very, very traditional Japanese format, I want to separate from anything to do with Japanese. I don't want the lines to be blurred or mixed at all. We're Korean. Korean is Korean. Japanese is Japanese, okay? So if there's Japanese omakase, I respect that. That's their thing, that's their culture, that's their tradition. But Koreans don't have anything called omakase or chef's table. So this is a brand new format to Korean cuisine, okay?
ไม่อยากใช้คำว่าโอมาคาเสะอยากใช้คำว่า fine dining หรืออยากใช้คำว่า chef table มากกว่า เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่คุณได้มานั่งลอง ได้นั่งดูเชฟทำงาน ได้นั่งเรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ไม่มากก็น้อยจากตรงในสิ่งที่เขาทำอยู่ ก็เลยอยากจะเป็นการใช้คำว่า Chef Table เขาอยากให้เกาหลีเป็นเกาหลีจริงๆ ไม่อยากให้วัฒนธรรมของเกาหลีไปพัวพันกับวัฒนธรรมของคนอื่นๆ แต่ไม่ใช่ในทางที่แย่นะครับ คืออยากจะให้คนไทยเรียนรู้จริง ๆ ว่าอันนี้คือเกาหลีนะ
This right over here, so we have two fridges I'd like to show you guys. This one here is our kimchi fridge.
Okay, so you fermented kimchi in here.
Yeah. So this is all dedicated to all our kimchi, okay?
What is the white kimchi?
White kimchi is Korea's first kimchi. It is the original kimchi because red chili was not from Korea. Red chili was from South America. Portuguese brought it to Korea. As soon as we got chilies, we went crazy and we put chili in everything, just like Thai people, huh?
ก็คือ white กิมจิจะเป็นกิมจิแรกดั้งเดิมของประเทศเกาหลี เกาหลีก็ได้พริกมาจากอเมริกาตอนใต้เหมือนกัน แต่พอได้มาถึงปุ๊บเขาถึงเริ่มเอาพริกที่ได้มาใส่เข้าไปใน red กิมจิ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น white กิมจิ
เชฟกำลังเตรียม white กิมจิให้เรากินนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่กินกิมจิขาว ปกติเราจะคุ้นเคยกับการกินกิมจิแดงใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองกันว่ากิมจิขาวจะรสชาติต่างหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่ต่างจากกิมจิแดงด้วย เดี๋ยวไปดูครับ
This takes about 3 weeks to ferment. 3 weeks minimum. And go to 4 weeks, more umami, more flavor, more sharpness, more balance, okay? So please give it a try.
คือเมื่อกี้ลองดมกลิ่นแล้วกลิ่นจริงๆคล้ายกับกิมจิแดง แต่ว่าแค่อาจจะแบบไม่ได้แบบมีกลิ่นพริกกลิ่นความเผ็ดเท่า The taste is like strong and แบบคือรสชาติมันเข้มข้นมากอะแค่ไม่มีความเผ็ด แต่ว่ามันมีความแบบกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นความหอมกลิ่นความขม มันตัดแค่ความเผ็ดออกไปเลยสำหรับแบบกิมจิขาวแต่รสชาติก็แปลกนะ ผมว่าอันนี้กินง่ายกว่ากิมจิแดงด้วยสามารถแบบกินได้เรื่อยๆมากกว่า
จริง ๆ ประเทศเกาหลีต้องบอกว่าอเมริกาในรัฐนิวยอร์กแล้วก็ในเกาหลีใต้เองก็มีการยกระดับอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันอาหารของชาติเขาให้ไปในระดับสากลยิ่งขึ้นไป ก็จะมีร้านที่ดัง ๆ หลาย ๆ ร้าน Atomics ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่ดีมากๆ Mingles Mosu
Jua, Junsik.
จัวจุนซิกมันมีหลายร้านมากครับ แล้วจริง ๆ เขาทำมาก่อนเราได้เกือบ 10 ปีแล้ว ก็เลยเป็นถือกำเนิดของ Juksunchae ขึ้นมา อยากให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี และเป็นการเริ่มต้นที่สร้างความแตกต่างในแวดวงอาหารเมืองไทยด้วย เราพยายามเอาอาหารที่มี story หรือมีเรื่องราว มีประวัติของมันอยู่ในอดีต หรืออยู่ในสังคมมีใน tradition ของเขาเนี่ยเอามาแปลให้คนไทยได้เข้าใจง่ายขึ้น เราอยากให้เขาเข้าใจถึงอาหารของคนที่เป็นแม่ชีในประเทศเกาหลี ที่เขากินอาหารที่มีแต่ vegetarian แต่ว่าอาหารของเขามันมีมากกว่าแค่ผักต้มผักทอด ผักย่างมันมีการหมักดอง มันมีการอะไรเรื่องราวขึ้นมา เราเลยมีหนึ่งจานที่เราทำขึ้นมา เปรียบเสมือนละกันเป็นเหมือนกับเราเดินเข้าไปเก็บเห็ด foraging ในสวนในประเทศ เกาหลีในป่า แล้วก็ออกมาทำอาหารก็คือจะเป็นเมนูเห็ดย่าง กินกับ pine nut เป็น pine nut mousse ของเขา
Okay, so this one is called posot jat. Posot is mushrooms in Korean, okay? Jat is pine nut. So in this dish, we've grilled 7 different mushrooms. We have pickled shimeji mushroom, we have grilled burdock, grilled heart of palm, crispy pine nut, softened pine nut, juniper berry oil, and bokbunja gel. Yeah, there's a lot going on. And Nay here has our pine nut mousse.
ว้าว
So the best way to enjoy this is please mix it together with the mousse.
ลอง It's kind of like delicious of the simple way.
Very soft, very subtle, very light. We wanted to include a vegetarian course because a lot of courses, a lot of dishes in Korean cuisine, we use vegetables.
คือมันเป็นจานที่ผมรู้สึกว่ามันเรียบง่าย แล้วรสชาติกินแล้วรู้สึกว่าสบายใจอ่ะ กินแล้วมัน settle มัน calm มากๆอ่ะ เข้าใจแล้วทำไมแม่ชีเกาหลีถึงชอบกินอันนี้ มันทำให้กินแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันไม่ได้พุ่งไปทางแบบทางใดทางหนึ่งอ่ะ มันกินแล้วเรารู้สึกว่ากินแล้วอยู่กับตัวเอง สงสัยในรสชาติว่ารสชาติมันเห็ดนี้มันคือเห็ดอะไร รสชาติมันแบบความ balance อ่ะ กินแล้วเหมือนแบบอยู่ในวัดจริงๆ
Healthy. Korean food is one of the most healthiest cuisines. Really, Jing, I'm not joking. Because back in the day, Koreans always, for centuries, always considered food as medicine. This is our mentality, our philosophy. It's medicine. So we want to enrich and nourish our body, not just give it energy so you can work. It's more about putting your body in an environment where you will grow, and so that's what we wanted to do. This is the philosophy behind Hansik. Hansik is Korean cuisine. So everything that you have from banchan to soup, everything is super healthy, cooked in a healthy way.
แก่นของมันเลยจริงๆ ก็คือความ healthy ทำให้สุขภาพดี เพราะว่าเขาบอกว่าอาหารของเกาหลีเนี่ยจะเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปในไม่ว่าจะในด้านร่างกายหรือด้านจิตวิญญาณของคนก็แล้วแต่ เพราะว่าบางครั้งอาหารหลาย ๆ เชื้อชาติเนี่ยจะเน้นการให้พลังงานให้กับคนเพื่อไปทำงานต่อ แต่ของเขาคือเน้นให้สุขภาพที่ดี เพื่อมีชีวิตที่ดีต่อไป How old is your grandma right now?
101.
Really?
Yeah. She's in Korea now. Her mind is still sharp. 101, she remembers everything. She remembers all the grandkids' names. So I think it's because of food, 100%.
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ base อาหารของเขาเนี่ยจากในสิ่งที่อาม่าเขาเคยทำให้ รสชาติต่างๆนานาก็จะเป็นสิ่งที่อาม่าเขา grandma เขาทำให้ ก็เลยมันจะมีความ healthy ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งก็อาหารส่วนใหญ่ที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยก็คือจากอาม่าล้วนๆส่วน skill ในการแต่งจานในการประยุกต์ก็จะเป็นของเขาเอง 100%
So this one is called yukke memil. Now yukke is beef tartare and memil is buckwheat. It's like that grain, okay? So inside we have our tartar dressing, beef tartare dressing, Korean style. We have omija berry jelly. On top we have spring onions, egg yolk sauce, and crispy buckwheat.
มันเป็น beef tartare ที่เนื้อแบบกำลังนุ่มอ่ะกำลังได้เคี้ยวแล้วก็หอมของตัววุ้นเจลาตินข้างในอ่ะมันจะมีเหมือนแบบมีเจลาตินอยู่ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร What's kind of the gelatin?
It's omija. That's the omija. Omija is the magnolia berry. So Koreans drink omija cha, omija tea.
โอเค มันคือกินเนื้อแล้วมันมีความหอมของแบบตัวใบชาที่มันเป็นเจลาตินอยู่ในเนี้ย มันทำให้แบบเหมือน it's like the separate way of the beef and the tea, yeah. มันเป็นแบบชากับเนื้อ มันไปด้วยกันได้อะ
So this is lobster juk. So juk is rice porridge. Inside we have lobster stock, lobster meat, lobster tamale, which is up top and ahead. And we have pickled prickly ash, which is like makwen is like a Szechuan pepper.
มะแขว่นที่แบบเวลาเราแบบไปกินไก่ย่างมะแขว่นอ่ะมันคือแบบเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่แบบรสชาติมันจะหอมๆเหมือนกลิ่นแบบพริกไทยที่มีความหอมกว่า รสชาติมันอูมามิมากเลยอะมันหวานเบาๆ มีความแบบอูมามิอ่ะ อันนี้คือ the taste like very umami, everything is แบบทุกอย่างมัน balance มาก ทุกอย่างมันหอมมากเลยอ่ะ ข้าวแล้วมันกำลัง al dente อ่ะ มันเป็นข้าวที่ไม่ได้แบบนิ่มเละ มันเป็นข้าวที่กำลังได้เคี้ยวอะ
So yeah, but Korean people never write recipes. You ask your mom, how do you do this? And I don't know. <laughs> Just touch it and taste it, right? And that's 100% Korean. Like.
คือด้วยความคนเกาหลีจะเหมือนคนไทย ก็จะเป็นอารมณ์รสมือเป็นหลักจะมีความหลากหลายทางด้านรสชาติเพราะรสมือของใครดีกว่าใครเราอย่างเงี้ยก็จะติดรสมือของคุณแม่มากกว่าคนอื่นว่ากะเพราแม่อร่อยสุด แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือก็เหมือนกับทางเชฟเหมือนกันครับเชฟเขาไปถามอาม่าหรือไปถามคุณแม่เขาเขาก็จะพูดเหมือนกันว่าชิมสิถ้าเกิดหวานไปมึงพลาดแล้ว <laughs> ทำใหม่
This is called Songge al Bibimbap, also known as Uni Bibimbap. Bibimbap translates to mixed and rice. So as long as you have your rice inside, you can put anything else you want in it. So for our egg component, we have our uni egg custard. Then we have caviar from Prunier, France. Then we have fresh uni, seasoned rice, crispy puffed rice, fresh homemade aged kimchi. This is not kimchi for banchan. And then braised shiitake mushroom. Now sliced on top is perilla leaf, and this is our white kimchi beurre blanc.
คำว่าบิบิมบับตามภาษาที่แบบเราเข้าใจกันมันคือข้าวยำถูกไหมแต่ว่าความเข้าใจของเชฟคือบิบิมบับคืออะไรก็ได้ที่เอามายำกันปกติเราจะเห็นแค่ข้าว เนื้อกิมจิผักต่างๆ มาคลุกกันคลุกกันคลุกกัน กลายเป็นบิบิมบับแต่นี่เราเชฟเขาฉีกกฎออกมาว่าบิบิมบับสามารถเป็นสิ่งนี้ก็จะมีคาเวียร์มีอูนิมีข้าว มีตัวกิมจิมีเห็ดแล้วก็มีแบบข้าวพองเงี้ยมันสามารถเอามาแบบคลุกเป็นบิบิมบับได้โอเค เตรียมคลุกแล้วนะ bye ไป ทุกอย่างมันรวมอ่ะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันสามารถไปได้อะไม่ว่าจะเป็นแบบไข่ตุ๋นมันมีทุกรสชาติเลยรสของอูนิรสของไข่รสของสาหร่าย คือมันแบบเป็นข้าวยำที่เหมือนมีหลาย texture มีความ rich อยู่ในปากอ่ะเป็นข้าวยำที่แปลกมาก
So we have red shio salad. We have lotus seeds. This is kind of traditional style where we braise it in soy sauce and lotus seed, lotus. And then we have radish kimchi, cured egg yolk, okay.
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อส่วนซี่โครงย่างนะครับ แล้วก็จะมี side มาให้ก็คือแบบเป็นสลัด มีเม็ดบัว มี eggplant ก็คือเป็นตัวแบบมะเขือ แล้วก็มีกิมจิ radish กิมจิก็เป็นหัวไชเท้ากิมจินะครับ แล้วก็เป็นไข่แดง We would like to know that how five element like have the relation with the Korean people.
Like I mentioned before, I'm not sure. The pattern just always repeats. On the flag, you have 5.
And the Korean flag have five.
Yeah, so you have the center, which is the yin and yang shape, and then you have these little taro lines on the corners of, so it's 1, 2, 3, 4, 5. So we do the 5 flavors, we do 5 colors, but we just find that it's harmony, you know? We seem like that's the harmony. Even when we do the plating, like a banchan, that's why we created 5 little textures and tastes. We do the 5.
ตัว Five Harmony ที่จะพูดถึงคือการสร้างสมดุลโดยรวมเป็นสิ่งที่คนเกาหลีเขาเชื่อว่าต้องมี 5 องค์ประกอบถึงจะสร้างสมดุลที่เข้ากันได้มากที่สุด รวมเหมือนธงชาติเกาหลีที่มีหยินหยางตรงกลาง แล้วก็มีมุมทั้ง 4 มุมที่เป็นองค์ประกอบทั้ง 5 ก็รวมกันก็กลายเป็น 5 องค์ประกอบที่สร้างความสมดุลให้กับอาหารให้กับชีวิตให้กับหลาย ๆ อย่าง ก็เป็นความเชื่อของคนเกาหลีครับ
นี่กลิ่นมันคือเนื้อ smoke อะตัวเนื้อไม่ได้แบบนุ่มแบบเคี้ยวละลายนะ แต่เป็น texture ที่แบบได้เคี้ยวไปเรื่อยๆ รสชาติก็เยอะ แต่ตัวที่แบบหอมก็คือมันของเนื้อฮะที่แบบพอเรากัดเข้าไปมันก็แบบรสชาติมันก็แบบพุ่งออกมา พอกินกับ side อย่างผักอะมันก็ของคู่กันเนาะเนื้อกับผักเราต้องไป side อื่นต่อ lotus seed คือ texture ของตัวเนี้ยแข็งนะค่อนข้างแข็ง พอมากินกับเนื้อที่มีความนุ่มก็ได้ texture ที่แบบแปลกประหลาดดี แล้วตัวซอสหอมมากเลยนี่ eggplant มะเขือ
There's a little chili flake there.
ไม่คืออันนี้รสชาติมันก็จะแบบเบาๆ เหมือนกินแบบครีมที่มันมีความแบบเป็นกลิ่นของแบบมะเขือกินทำให้เนื้อมันรสชาติมันเบาเบาขึ้น กินแบบง่ายขึ้นนุ่มขึ้น อร่อยอ่ะ radish element ที่ 4 ละ radish Try the real like Korean style เชฟบอกว่าเนื้อชิ้นสุดท้ายอ่ะให้ลองกินกับทุก side ดู แล้วรสชาติจะเป็นยังไง Let's go.
The power bite.
<laughs> Everything is explode.
Yeah, spicy, sweet, salty, savory, all the five combined.
ผมรู้สึกว่าพอแยกอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่อร่อยแบบ 5 ระดับเนาะมันก็ต่างกันไปใน 5 way แต่พอคำสุดท้ายที่เราทุกอย่างมันมาผสมกันอ่ะมันทำให้รสชาติมันเพิ่มมากขึ้นอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบกินแยกทีละอย่างแล้วมันไม่เข้ากันนะพอเอามารวมกันทุกรสชาติมันดันแบบ balance กันหมดเลยมีความเผ็ดมีความกรอบของเม็ดบัวมีความมันของตัว eggplant มีรสเผ็ดของ radish มีความมันของ egg yolk แล้วก็มีผักให้เราได้เคี้ยวคือแบบรสชาติมันแบบเหมือน explode มันระเบิดอยู่ในปาก
เชฟเชื่อว่าสิ่งต่อมาที่จะดังตาม K-culture K-pop K-drama K-cosmetic น่าจะเป็น K-cuisine แม้กระทั่งตอนนี้อาหารเกาหลีเองก็กำลังคืบคลานไปสู่นานาชาติมากขึ้น เพราะคนนานาชาติพอพูดถึงอาหารที่แบบหรูฝรั่งเศส อิตาเลียน พอญี่ปุ่นอ่ะซูชิ แต่ไม่เคยมีนิยามของคำว่าเกาหลี เขาอยากให้เกาหลีไปอยู่ใน top 5 ของ cuisine โลกให้ได้ นั่นคือจุดมุ่งหมาย สิ่งที่จะทำผลักดันอาหารเกาหลียิ่งไปคือความ healthy ของมันมากกว่า
Okay, so this is our tomato cod sashimi. Hwe. Hwe is kind of Korean style sashimi, okay? Now we have it glazed with Korean soy rice wine. Underneath is red shio with lemon oil and lemon zest. This is chojang. This is the difference between Korean style sashimi and Japanese style sashimi. Chojang is a gochujang based sauce. There's gochujang in here, garlic, ginger, apple cider, a little bit of plum syrup. So please enjoy.
อันนี้ก็เป็นซาชิมิเกาหลีนะฮะเขาราดด้วยซอสโชจัง ปกติเราจะเห็นการกินซาชิมิของคนญี่ปุ่นคือการกินซาชิมิกับ soy sauce กับวาซาบิ เพราะว่าเขาต้องการรสชาติของปลาอย่างแท้จริงอ่ะเรากินแบบ soy sauce วาซาบิเล็กๆให้เด่นที่ตัวรสชาติของปลา แต่ว่าสำหรับคนเกาหลีเขาจะกิน with โชจังซอสอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นมากขึ้นกับไปกับตัวปลามากกว่าที่เราจะสัมผัสแต่เนื้อตัวปลาอย่างเดียว เพราะงั้นการแบบกินของสองที่ก็ไม่เหมือนกัน ลองกินดูอ๋อคืออันเนี้ยเหมือนเขาเอาปลาไปหมักไว้แล้วอะก็คือมันจะมี texture ที่ความแบบได้เคี้ยว มี texture ที่แน่นขึ้น ไม่ได้บางเหมือนกัดแล้วขาดอะอันนี้คือแน่นข้างในก็คือเหมือนว่ามันทำให้แบบมีรสชาติของการหมักเพิ่มขึ้นมา แล้วก็กินกับซอสอะมันทำให้แบบรสชาติมันเหมือนแบบโดน punch ไปเรื่อยๆอะแล้วก็ตัวซอสมันก็ไม่ได้เป็นหวานอะซอสมันเผ็ดๆก็แปลกดีอันนี้เป็นเผ็ดที่ไม่ได้เผ็ดแบบแสบร้อนอะเป็นเผ็ดที่แบบรสชาติติดอยู่ที่ลิ้นอะมื้อนี้มันเป็นมื้อที่แบบสนุกมาก มันเป็น food มันเป็นอาหารที่ใส่ความ innovative ลงไปในอาหารเยอะมากๆ มันมีหลายรสชาติที่ผมไม่เคยลองมาก่อน แล้วพอ ได้ลองเข้าไปผมก็สนุกทุกครั้งที่ได้ลองแบบของใหม่ๆมันเหมือนแบบเพิ่มประสบการณ์ชีวิตเพิ่มmemory ของแบบรสชาติเข้าไปในปากมากขึ้นเข้าไปในแบบตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบมื้อนี้เป็นมื้อที่แบบผม happy อีกมื้อนึงแบบมีความสุขมากกับการมากินที่ร้าน Juksunchae มากๆครับผมขอบคุณเชฟเฮนรี่มาก Thank you for the
Thank you. 감사합니다, guys. Thank you very much. 감사합니다.
ยังไงก็ฝากร้าน Juksunchae ไว้ให้ local community ของเมืองไทยได้เข้ามาลิ้มลองกันด้วยนะครับ ยังไงฝากด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนมาลอง เพราะว่ามันเป็นอาหารที่คุณก็ไม่สามารถหาได้แบบง่ายๆ มันเป็น innovative food เนอะมันสามารถออกมาได้จากเชฟเฮนรี่เท่านั้นน่ะ เพราะว่า innovative food มันก็คือแบบความ innovative ของเชฟตามบุคคลคุณไม่สามารถหาจากเชฟคนอื่นได้ผมว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่แบบอาหารที่ดีมากๆ มาลองกันนะครับ Juksunchae ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากร้าน Juksunchae เลยครับ แล้วก็ขอบคุณชาว Sauce Story ทุกคนนะครับที่ติดตามมาเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับ
Yay. Thank you guys.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ